คือตรงเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากอย่างเรา <coughs> ใช้สารเคมีเนี่ยมันต้องใช้หลายตัวตัวนู้นมาบวกตัวนี้ตัวนี้บวกตัวนั้น คือหนึ่งเพิ่มต้นทุนสองเราก็ไม่รู้ว่าฤทธิ์ของมันเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ย
ครับ
มันจะส่งผลอะไรกับพืชของเราจะเป็นยาร้อนยาเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอมาถึงตรงนี้มันมีอย่างเดียว
อย่างเดียวก็คือ
ก็นั่นอย่างเดียวจุลินทรีย์น้ำหมักอย่างเดียว
ครับ
มันไม่ได้มีอะไรเลยฉีดไปได้ทุกสภาพพืช
ถ้าเกิดใช้มากอ่ะ
มันใช้มาก มันก็เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีผลกระทบทำให้
มันเปลือง
พืชมันเปลือง <laughs> ใช่ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่มีอาชีพปลูกแตง
ครับ
ทุกท่านเนาะแตงโมนะครับ ไม่ว่าเป็นมืออาชีพหรือมือสมัครเล่น
ครับ
แนวทางนี้แหละครับเป็นแนวทางที่คิดแล้วว่าน่าจะดีที่สุด
ครับผม
เพราะว่าเราประหยัดต้นทุนปลอดภัยในชีวิตของเราด้วย
ครับผม
ครับเราก็อยากจะสื่อสารฝากตรงนี้ให้นะเป็นกำลังใจทุกท่าน
ครับ
อันนี้ประมาณ53 54 วัน
53 54 วัน
แตงกี่วันถึงจะเก็บครับ
ครับ ก็ถ้ามันสมบูรณ์จริงๆถ้ามัน
โอ้
ก็ประมาณ60 วันฮะ
โอ้นี่พื้นยังเขียวอยู่เลย
ผืนยังเขียวอยู่เลย
53 60 วันอีก7 วันจะเก็บ
อีก 7 วันจะเก็บแล้ว
แต่ใบยังใสปิ๊งเลยนะ
ใบยังใช่ใช่
นานิดให้หน่อยว่า หลังจากที่ได้สารปรับปรุงดินมาเนี่ยนิดทำยังไง บอกขั้นตอนในการปลูกให้พี่น้องฟังหน่อยว่า
ขั้นตอนก็คือ
ครับ
เราไถเตรียมแปลงก่อน
ไถเตรียมแปลง
ครับ
ไถเตรียมแปลงไถตากหน้าดินเข้าไว้ตากดินเข้าไว้ สัก
ดินนี้เป็นดินดีที่ดีไหม
ก็เป็นดินที่รื้อจากมะขามเทศนี่แหละเป็นดินทราย
หรือมะขามเทศเลยครับ
เป็นดินทรายสวนมะขามเทศเนาะ
ที่มองดูเป็นดินทรายนะพี่น้องนะ
เป็นดินทรายครับทรายทราย
เป็นดินทรายนะครับ
แต่หน้าดินสังเกตยุทธเขียวไหม
เขียวครับ
นี่ดินชุ่มเขียว
นุ่มนะนุ่มนุ่มอย่าเป็นนี่นุ่ม
นุ่ม
แล้วปลูกก็คือคลุม
คลุมผ้าใบ
ผ้าใบใช้เทปสายน้ำหยด
ใส่น้ำหยด
อ๋อและระยะห่างเท่าไหร่ครับนี่
ก็ประมาณ4 เมตร
4 เมตร
ต่อแถว 4 เมตร
4 เมตรต่อแถว 4 เมตร
ครับ
แล้วต่อหลุมนะครับต่อ
ต่อหลุม50 เซน
50 เซน
50 เซน
ครับ
ครับ เอาเริ่มขั้นตอนในการปลูกเลยนะ
เริ่มครั้งแรกก็เอาพอเราตากเตรียมดินได้เสร็จปั๊บ
ครับ
เราก็ชักร่อง
ครับ
เราก็ใช้รถไถชักร่องชักร่องห่างกันประมาณ4
ครับ
เมตรเนี่ยนะ พอชักร่องขึ้นมาปั๊บ
ครับ
เราก็ใช้ สารปรับปรุงดินของอาจารย์
ครับผม
โรย อย่างที่อาจารย์หนึ่งโรยให้ดูนะ
โรยในร่องเลย
โรยบนร่องเลย
ครับผม
พอโรยเสร็จปั๊บ ใช้โรตารี่ปั่น
ครับ
ตัวที่ปั่นอีก
ปั่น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 ให้มันคลุกเคล้าเข้าไปในดิน
ครับผม
พอปั่นเสร็จปั๊บใช้น้ำหมักสูตร3
ครับ
ของอาจารย์ฉีดพ่น
อัดเข้าไปอีก
อัดเข้าไปอีก
ฉีดเยอะไหม
ก็เยอะไหมจะถามว่าเยอะไหมก็
กี่รอบ
ฉีดรอบเดียว
รอบเดียว
รอบเดียว
ครับ
แต่เราก็ฉีดแบบชุ่มฉีดให้มันเปียกกันแหละ
อ่า
ครับผม
นะพอฉีดเสร็จปั๊บแล้วก็คลุมผ้า
ครับ
มีสารปรับปรุงดินที่น้าเอามาเนี่ย20กระสอบใช้หมดไหมครับ
20กระสอบ อันนี้ใช้ไม่หมดใช้หมดไปแค่10กระสอบเนี่ย
10 กระสอบ
10 กระสอบ
10 กระสอบ 5ไร่
กี่ไร่
5 ไร่10กระสอบ
เดี๋ยว
5ไร่ 10กระสอบ
นี่นะ ใส่แค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
โอ้โห
5 ไร่10 กระสอบ ตก อุ้ยตกไร่ละกี่กระสอบเอง
ครับผม
2กระสอบ
2กระสอบ
อืม
2กระสอบ
แล้วทีนี้
อืม
หลังจากนั้นน่ะ อาการมันเป็นยังไง หลังจากที่หยอดเม็ดใส่น้ำหยดเรียบร้อยแล้ว
ก็พออันนี้พอช่วงนี้เสร็จปั๊บแล้วก็ไป
ครับ
เพาะเมล็ด
พอเมล็ด
เพาะเมล็ดลงถาด
อ๋อลงถาดไม่ได้หยอดหลุม
ลงถาดไม่ใช่ยอดหลุม
อ๋อ
พอเรากลัวแบบขึ้นมาจิ้งหรีดกินบ้างอะไรบ้างมันจะเสีย
ครับ
นี่ก็ไปลงถาด
ครับ
ลงถาดได้12วันแล้วก็มาปลูก
ครับ
แล้วก็เอาน้ำหมักสูตร3ของอาจารย์เนี่ย
ครับ
ใส่มาทางน้ำหยด
อ่าปล่อยทางน้ำหยดอีกน้ำหยดอีกกี่ซีซีครับที่ปล่อยมา
ปล่อยทางน้ำหยดอีก ปล่อยมา ถัง100ลิตร
ครับ
ใช้100ซีซี
100 ซีซี
แล้วก็หยดตามนั่นมา
ครับ
เข้ามาเยอะนิดเดียวนะฮะ
อืม
นิดเดียวไม่มาก
ครับผม
กี่ครั้งครับสูตรสามเนี่ย
หยดแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
สูตรสามไม่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
สารปรับปรุงนี้ก็ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
หลังจากนั้นก็เอาเมล็ด หรือเอาต้นกล้า
อ๋อต้นกล้า
ต้นกล้ามาปลูกเลยลงเลย
ต้นกล้าลงเลย
12 วัน
ต้นกล้าประมาณกี่วันนะ
12วัน
12วันมาลง
12 วัน
ใช่
ครับผม
อันนี้ถ้าเจาะลึกหน่อยเนาะต้นกล้าเนี่ยถ้าเราจะเอาประมาณ8 วัน9 วันนี่ได้ไหมหรือว่าเยอะกว่านั้นกว่า 12 วันได้ไหมครับ
มันยังน้อย
มันยังเล็กอยู่เนาะ
มัน
มันยังเล็กอยู่
อ๋อมันไม่แข็งนะ
ตอนนี้บางทีแบบพื้นเรามันไม่เสมอแบบมีตรงหลุมผ้ามันเนี่ย
ครับ
ครับ
คือบางครั้งมันต่ำไปแล้วก็มันจะหลบเข้าไปข้างในผ้า
อ๋อ
ก็ให้มันโตสักหน่อยนึง
ครับ
อ๋อแล้วเมล็ดย้อนกลับไปนิดนึงเมล็ดเนี่ยไม่ได้แช่น้ำหมักใช่ไหมหรือไม่ได้แช่
ไม่ได้แช่ ครับ
ก็ลงเพียวๆเลย
ลงไปเพียวเลยตอนนี้ยัง
ครับผม
ไม่ได้แช่
หลังจากที่เอาต้นกล้ามาลงดินแล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็ให้น้ำตามปกติ
ให้น้ำปกติ
อืม
มีปุ๋ยมีอะไรเพิ่มไหมหรือว่ามีฮอร์โมนไหม
ก็มีปุ๋ยทางดิน
ทางดิน
ฮะ
อืม
ปุ๋ยหลักเรานี่แหละ NPK แล้ว
น้ำให้วันละกี่รอบครับ
ครับผม
ตอนเล็กๆให้แค่รอบเดียว
ครับ
เช้ารอบเดียว
จะเช้าหรือจะเย็น
อ๋อรอบเดียว
แต่ส่วนมากผมจะให้เย็น
ให้ช่วงเย็น
รอบเดียว
อืม
นานไหมครับ
ก็ประมาณเราดูว่า มันชุ่มดี
ครับ
อืม
ไอ้พวกนี้ถ้าเกิด มันมาก
ครับ
ก็ไม่ดีเดี๋ยวมันจะเน่าคอดิน
เอาพอดินนะ
อืม
เน่าคอดิน
เอาพอดินชุ่ม
คอดินชุ่ม
พลาสติก ใต้พลาสติกคลุมดินชุ่มอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
แต่อย่าให้แฉะ
อย่าให้แฉะ
ชุ่มแต่อย่าแฉะ
อย่าให้แฉะ
หลังจากนั้นมา
เริ่มให้ปุ๋ย
เริ่มให้ปุ๋ย
เริ่มให้ปุ๋ยทางดิน
ครับ
ให้ปุ๋ยทางดินอ่อยตามน้ำมา
ครับ
กี่วันครับน้องแตงกี่วันที่หลังจากที่เราปลูก
แล้ว ก็ประมาณ4 วัน
อ๋อปลูกแล้ว4 วันก็เริ่มให้ปุ๋ยแล้ว
4 วัน 5 วันนี้พอเริ่มพอรากเขาเริ่มจับดินปั๊บเนี่ย เราก็เริ่มอ่อยปุ๋ยมา
ครับ
อ่อยปุ๋ยมาได้ไม่ต้องปริมาณมาก
ครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้ไหม
เอาประมาณสัก
ถ้าไร่หนึ่งอย่างแปลงนี้เท่าไหร่กี่ไร่
อันนี้สองล็อกเนี้ยผมให้พร้อมกัน2 ไร่
2 ไร่
2 ไร่ก็จะให้ประมาณสักไร่ละโล
อ๋อ
อ่อยมาก่อน
ครับผม
อ่อยให้เขารู้ตัวก่อน
ครับ
อ่อยให้เขารู้ตัวแล้วก็ฉีดน้ำหมักสูตรหนึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งใช่สูตรหนึ่งสูตรหนึ่ง
สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่ง
สูตรหนึ่งเร่งการเติบโต
สูตรหนึ่งฉีด เร่งเจริญเติบโต
ครับผมสูตรหนึ่งนี่ฉีดบ่อยไหมครับ
ก็ฉีด4 วันครั้ง
4 วันครั้งหนึ่ง
4 วันครั้งหนึ่ง
4 วันครั้งฉีดช่วงเวลาเย็น
เย็น
อันนี้เอาสูตรจานพจน์มาเป๊ะเลยเนี่ยครับฉีดช่วงเย็น
ตอนเย็นฉีดตอนเย็น ตอนเย็น ค่ะแล้วช่วงแรกก็มันจะมีไอ้พวกแมลงเต่าแตง
ครับ
ครับ
กวนมั่ง
ครับ
เราก็ใช้ค่าไอ้นั่นแหละปราบแมลงเต่า
เคมีลงหน่อย
เคมีลงสัก2 ครั้ง
สองครั้ง
พอใบเริ่มแก่แล้วเราก็ไม่ต้อง
อ๋อถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เคมีในช่วงนั้นเนี่ยถ้าเกิดเต่าแตงมันกัดไปก็คือเสียหายเลย
เสียหายเลยเสียหายเพราะใบมันเริ่มมันอ่อนอยู่มันกำลังอ่อนแออยู่
นี่ ใช่ครับพี่น้อง ถ้าไม่งั้นเราจะไม่ได้เห็นลูก
ไอ้เต่าแตงนี่มันนำพาโรคอะไรมาบ้างหรือว่ามันจะเสียหายแบบไหน
พวกเนี้ยมันจะถ้าเกิดไอ้แมลงปากดูดเนี่ย
ครับ
มันจะนำพวกไวรัส
อืม
มาให้เรา
เหมือนกับแตงกวาที่ผมปลูกเลยเหมือนกันเนาะ
ไวรัสครับ
เพราะตระกูลเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
อืม
หลังจากนั้นมาเป็นยังไงบ้างครับพอถึงจุดไหนที่ทำให้นานิดชื่นใจได้
คือมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไงเริ่มเปลี่ยนแปลงให้เราเห็นคือใบเขาจะขยายใหญ่
เป็นไปยังไงนานิด เหรอ
แล้วบางเขียวเนี่ยเขียวนั่นวะใบ
ไหนลองมาดูกันลองมาดูกันนะครับ
ปกติใช้เคมีใบเขาจะหนา
อย่างนี้
มันต่างยังไงนะนิดนะนิดลองจับให้พี่น้องดูดิมันแตกต่างยังไงนะนิด
มันบางไง
เนี่ยมันบางเนี่ยเห็นไหมใบมันจะบางแล้วสากเป็นขน นะ
อ๋อ
นั่นใบก็จะเป็นขนมากเลยนะ
ครับ
ปกติแล้วมันจะใหญ่อย่างนี้ไหม
มันใหญ่อย่างนี้ไหมถ้าใหญ่อย่างนี้ก็ต้องอัดเคมีแบบจ๋าเลยล่ะแต่ใบเขาจะหนานะ
เหรอ
อืม
หนาแล้วมัน
ครับ
อืม
ไม่สากอย่างเรา
นั่นคือเห็นความแตกต่างแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้มันจะสากเนี่ยเป็นขนอย่างเงี้ย
ขนแข็งๆเพื่อ
ครับ
คนนี้
ป้องกันศัตรูอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
นั่น แหละแมลงมันอาจจะไม่อยากมาจับมันจะ
อ๋อนี่นะ
อืม อันนี้ถือว่าดีใช่ไหม
ดี แต่ช่วงเนี่ยบริเวณเนี้ย มันมาเจอร่ม
อ๋อ
ลูกมันจะไม่ใหญ่
เจอร่ม
ที่เรานั่งอยู่นะ
นี่ขนาดไม่ลูกไม่ใหญ่นะพี่น้องดูนะนิดเราจับดูนี่เนี่ยฝ่ามือดูฝ่ามือนะ
ครับ
ตามประสบการณ์กี่กิโลแล้วนะนี่
นิด
อันนี้ประมาณ
2 กิโล
แต่ลูกมันจะใหญ่กว่าแต่ถ้าไปปลายนู้นอ่ะทางนู้นอ่ะ
ก็ดู
ไปนานิดเข้าไปดูกันเดินทางไหนได้
ลูกจะใหญ่ ครับ
เพราะว่าอายุน้องแตง
ไปได้เลาะข้างนู้นเลย
ไปนานิดพาพี่น้องไปดูเลยไปทางไหน
เลาะนู้นเลย
ไปดูกันพี่น้องพิสูจน์ได้เห็นเลยว่าจริงหรือเปล่า
ไปดูข้างนอก วันนี้จะออกแดดเกินนะ
<laughs>
เครื่องผมจะฮิตสโตก
พี่น้องมาดูกันเลย ใบบางกลางกว้าง
ใช่
เยอะคือแมลงเขาไม่ชอบใช่ไหมนะนิด
แมลงเขาไม่ชอบ
โอ้ โอ้นี่ลูกมันเลย แล้วนี่เรา มีการบำรุงยังไงต่อหลังจากที่เขาออกลูกแล้วนี่
อันนี้พอออกลูกเริ่มออกลูกเริ่มออกดอกนะแล้วก็เปลี่ยนจากสูตรหนึ่งเป็นสูตรสอง
ครับ เป็นสูตรสอง
ใช่
แล้วได้
สูต
mix กันไหมสูตร1 2ผสมกันไหมหรือว่า
รสองอย่างเดียวสูตรสอง
สูตรสองอย่างเดียวเพราะว่านั้นนี่ใช้สูตรหนึ่งมาแล้ว
ใช้สูตรหนึ่งมาแล้ว
ครับ
ใช้สูตรสองแต่เราบวกกับ ปุ๋ยเกล็ด
ปุ๋ยเกรดด้วย
แล้วก็
ก็คือหนักตัวท้าย
หนักตัวท้าย
หนักท้ายนะพี่น้องหนักท้ายนะ
ตัวท้ายนะ
ใช่ใช่
ครับผมไปดูไป
มันเลอะอะไรตรงนี้
แล้วนี่มันเหยียบได้ไหมนี่
ได้ไม่เป็นไร
ได้เนาะ นี่พี่น้องดูลูกนะครับนี่ อันนี้ ได้ใช้เคมีไหมหลังจากนั้นมา เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ได้ใช้ยาฉีดพ่นเกี่ยวกับแมลงเชื้อรา
ไม่ใช้เลย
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 แต่เคมีปุ๋ยเคมียังใช้อยู่
ปุ๋ยเคมียังใช้อยู่
แต่ว่ามีการส่วนผสมของน้ำหมักด้วย
ใช่ใช่แล้ว คือใช้ทุกครั้งต้องหมัก
ต้องหมักทุกครั้ง
ต้องหมักทุกครั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่โทรไปหาท่านอาจารย์
ครับ
เป็นยังไงครับ
คือ หมักไม่ทัน <laughs> พอมันหมดหมักไม่ทันแล้วก็ผสมกันเลยผลปรากฏว่าโอ้โหยอดลาบ
หมักไม่ทัน ครับ มันน็อก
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 อืม
แต่ว่าพอ มันผ่านไปสักคืนหนึ่งมันก็ยังเก่า
ครับ
ครับ
อ๋อ
แต่ตอนนั้นเราก็ตกใจเนาะ <laughs> ลูกรุ่นแรก
อันนี้คือลูกรุ่นแรก แล้วหนึ่งต้นหนึ่งเถาหนึ่งเครือนี่ต้องไว้ลูกเท่าไหร่นะนิด
ก็ปกติแล้วก็ ถ้าเราได้หลุมแล้วลูกก็ถือว่าหรูแล้ว
ก็ถือว่าหรูแล้ว
ครับแต่นี้ถ้าเกิดว่า
คือเป้าหมายคือแค่หนึ่งมีดก็รู้แล้ว
หรูแล้วตอนนี้ถ้าเกิดมันได้สองลูกสามลูกคือกำไรแล้ว
กำไร
อันนี้กี่
คือ
แล้ว
กิโลครับอันนี้
อันนี้ประมาณจะใกล้ 4 โลแล้วมั้ง
โอ้แล้วนี่ยกให้หน่อยเลยนี่
4 โล
เหรอ วันนี้เราจะได้ทานไหมนี่
อันนี้มันยังไม่แก่เต็มที่
เหรอ
ยัง
เพราะอายุยังไม่ถึง
โอ้อันนี้ประมาณกี่กิโล
สี
ประมาณ สามขึ้นสามครึ่งถึง4
สามครึ่งนะพี่น้อง
โลแหละ
ครับ
ป้าโทษพี่น้อง
ดูดิเป็นพวงเลยพี่ยุทธ
มองเห็นเต็มเลยอะ
ดูดิแตงโมอะไรเป็นพวงเลยดิ นึกว่าองุ่น
แล้วเรามี มันต้องมีอะไรผสมเกสรไหมนะนิดหรือว่าปล่อยเขาตามธรรมชาติเลย
อันนี้แมลงใช้แมลงผสมใช้แมลงผสม
แมลงใช้แมลงอย่างเดียว
กระพึ่งบินเต็มเลยพี่ยุทธ
อ๋อ
เนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เคมีไหม
ครับ
สังเกตดูนะพวกแมลงพวกผึ้งพวกอะไรบิน
แปลว่าตอนนี้เราอาศัยธรรมชาติได้เลย
ผสม อาศัยธรรมชาติได้เลย
มองไปเนี่ยใบเขียวเลยเนาะ
ใบเขียวมาก
ใบเขียวมากเลยเนาะ
เนี่ยดูความเข้มของลูกคนนี้
อันนี้ถ้าเกิดเราดูอย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์ใช่ไหม
สมบูรณ์สมบูรณ์มาก
ลูกเขียวๆเข้มๆเลยนะ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราใช้เคมีนะ เนี่ยมันจะเป็นไอ้พวก
เป็นยังไง
ไอ้นี่กินพวก หนอนเนี่ยแต่อันนี้มันลูกมันจะเกลี้ยงนะ
อ๋อ พวกหนอนมาเรีย
พวกหนอนมาเลียแต่นี้จะเกลี้ยง
เกลี้ยงเลยเหรอ
เพราะว่าอย่างอาจารย์ว่าเลยบอกว่า มันจะไปฆ่าไข่
มันจะไปกำจัดควบคุม
จะคุ้มใคร
ฆ่าไข่คุ้มไข่
กำกับ
ครับ
โอ้พี่น้องดูจานหนึ่งดูลูกกันที่เต็มเลยนี่
ออนซ้อนเนาะ
เนี่ย
โอ้นันนี่ผิวเขาสวยเนาะ
สวยสวย
ผิวสวยนะพี่น้อง
สวยมากเลยละ
นวลด้วยครับ
สวยสวยมาก
สวยนวล
สวยมากกว่าที่เราทำเคมีอย่างเดียว
โอ้นี่ดูดิ
นี่ไง
ไหนไหน
สวยสวย เนี่ยสวยนั่นเนี่ย
ผิวสวย โอ้เลี้ยงลายเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ไปจะ โอ้นันนี่อยากให้พี่น้องมาดูจังเลย
4 กิโลได้
หลังจากนั้นเราสูตรใช้น้ำหมักสูตร2นี่ฉีดพ่นนานขนาดไหน
เนี่ยจนกระทั่งเนี่ยยันเก็บเลยแหละ
ยันเก็บเลย
ยันเก็บเลย
อันนี้จะใช้สูตร2ยันเก็บเลย
สูตรสอนยันเก็บเลย
2หนึ่งเดียวไม่มีผสม
ไม่มีผสมแล้วก็ปริมาณตอนนี้ผมใช้อยู่ที่100
ปริมาณนะครับ
ซีซี
ครับ
เพราะไม่กล้าเกินเดี๋ยวลองนั่นดูก่อน
อืม ครับ
โอ้นันนี่อยากเดินไปดูตรงนู้นจังเลย
<laughs> ได้เลยได้เลยได้เลย
พี่น้องจะเห็นไหมเดี๋ยวเราไป
อ่า
นี่พาพี่น้องเดินไปด้วยกันนะสนุกสนานเลยบ่าวยุทธสนุกสนานเลย
ครับ สนุกนะเลยพี่น้อง
<laughs>
อย่าไปเหยียบลูกแตงโมเขานะ
แล้วไอ้ด้านนี่เนี่ยพื้นมันนี่ก็เป็นเขียวๆเนาะ
อ่าเขียวๆเนี่ย
มันมีไตโคโดมา ใช่ไหมพี่หนึ่ง
ครับใช่ครับอันนี้พื้นเขาจะเป็นสีเขียว เขาเรียกว่าไตโคโรมาทำงานละ
โอ้ ดูสิพี่น้อง
โอ้โห
นันนี่เป็นยังไงยิ้มได้ไหม
ตัวนี้ รู้สึกว่าต้นทุนต่ำต่ำกว่า
เดี๋ยวไปล่ม
ทุกๆครั้ง
ที่ร่ม
มันผมอยากรู้เลยว่าตัวคำว่าต้นทุนต่ำนี่
ได้ได้เอาไปลง
จริงๆเนี่ยพี่น้องอยากค้นหาในเรื่องนี้แหละคำว่าต้นทุนต่ำนี่แหละ
ก็พามาดูนะครับว่า
ส่วนผลผลิตเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องมีวิธีการทำให้ผลผลิตออกอยู่แล้ว
อันนี้ยิ้มไปเดินตากแดดไปได้ขอบอกว่า ต้นทุนต่ำ ต่ำแบบไหนเดี๋ยวเรามาเจาะกัน
นี่ขนาดอยู่ในร่มเลยนะนิด ดูลูกเขาดิ
อันนี้มันล่ม
นี่ขนาดอยู่ในร่มนะ โอ้ ใบยังเขียวสดชื่นอยู่พี่น้อง
โอ้สนุกสนานกันเลยนะ
นันนิดอธิบายคำว่าต้นทุนต่ำให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไงครับ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย
ครับ
พอเราใช้เคมีปั๊บเนี่ย เราต้องแก้ปัญหาตลอด
แก้ปัญหาทุกขั้นตอนเลย
คือมันเหมือนกับ
มันไม่จบใช่ไหมครับ
มันไม่จบเหมือนพืชเราอ่อนแอ
อืม
ครับ
อืม
พอเราแก้ตรงนี้มันไปตรงนู้นมันแก้ตรงนู้นมันไปตรงนั้น
ก็คือมีเรื่องให้กุ้มตลอด
มีเรื่องใช่ทีนี้เราก็จะต้องไล่ ซื้อสารเคมีมาแก้
ทุกช่วงอายุของแตง
อย่างเช่น
ทุกช่วงอายุของแตงเช่น
ที่เรื่องที่ทำให้เกิดปัญหากับแตงมีอะไรบ้างครับ
เชื้อรา
เชื้อรามา
ลา
เชื้อรามา คือเชื้อราไวรัส
ไวรัส
อ่า
ไอเพี้ยไฟ
แล้วก็เพลี้ย
อืม
หนอน
หนอน
อือฮึ
เนี่ยพวกนี้แหละมันจะวนเวียนอยู่อย่างนี้
แล้วตัวนี้ล่ะครับ
มันมีไหม
ตอนเนี้ย มีก็น้อย
มีก็น้อยสิ่งที่เราเจอคืออะไร
อ่า คือมีเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันจะเป็นเชื้อรามั่ง แต่มันก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าเขาให้ลูก
อ๋อ
เขาพอเขาให้ลูกและยอดดียอดสวยดียอดปกติดี
มีบ้าง
มีบ้าง
อ๋อมีบ้าง
อ๋อ
มีบ้าง
ครับ
แต่ผลผลิตก็ยังได้
แต่ไม่ถึง ไม่ถึงกับความสร้างความเสียหายให้เรา
แล้วพวกเพี้ยไฟมีไหม
พี่ไฟไม่มีไม่มี
ไม่มี โรคพวกหนอนพวกแมลง
หนอ นก็ครั้งแรกๆเจอบ้างแต่พอเราใช้
ครับ
ผลิตอันนี้ไปแล้วปั๊บเนี่ยน้ำหมัก
น้ำหมักอย่างต่อเนื่อง
อย่างต่อเนื่องเนี่ย คือมันจะไม่ มาเดินให้เราเห็นนะ
อ๋อ
นี่ขนาด 4 วันครั้งใช่ไหม
เหรอ
4วันครั้ง
ในการ
4 วันครั้งนะแต่ถ้าเกิดว่าใส่
ใช่
เว้นวัน
เหมือนของอาจารย์หนึ่งใส่วันเว้นวันจะเป็นยังไงเนี่ย
โอ้โห มันน่าจะงามกว่านี้นะ
อันนี้คือครั้งแรกที่ทดลองของอาจารย์
ครั้งแรกครับครั้งแรก
ผมเชื่อเหลือเกินว่าต้องมีครั้งต่อไปนี่
มีแน่นอน
นะเพราะว่าต้องคือรู้แล้วไงพี่หนึ่ง
ครับแล้วได้
แล้วต่อไปต้องประยุกต์ใช้ให้เร็วทีกว่านี้อีก
แล้ว ใช่ครับแล้วได้แอบถามกระซิบแม่บ้านว่ายังอุบไว้อยู่นะยังไม่ได้บอกใครแถวนี้
เพราะ เพราะว่าแบบเขายังเพลินตรงนั้นอยู่บางทีเรา
ครับ
เออใช่ใช่
ไปบอกเขาก็ไม่เชื่อเรา ต้องทำให้เขาเห็นก่อน
ครับ
อืม
ถ้าเขาเห็นปั๊บเนี่ยเขาอาจจะว่าเออ หันกลับมาใช้อย่างเราก็ได้
ทำให้ดู
หันกลับมา ครับ
ทำให้ดูก่อน
ทำให้ดูช่วยให้เห็น
เออนี่ก็เขาก็นั่นว่าเอ๊ะทำไมของนี้มันทำไมใบมันทำไม มันใหญ่มันทำไมเขียวดี
มีมาแอบมีมาดูไหม
มี เขามาดูแอบมาดูบ่อย
แล้วมีมาถามบ้างไหม
ก็ถามก็เราก็ยังบอกว่าก็ใช้เหมือนเขา
นั่นนี่ก็ยังไม่กล้าบอก
ยัง
ครับ
เพราะมันต้องดูผลผลิตก่อน
ก็คือวันสรุปวัน
ครับ
วันสรุปวันสุดท้าย
สุดท้าย
ครับ
อืม
ถามหน่อยเมื่อสักครู่นี้บอกว่าต้นทุนต่ำ พอจะบอกได้ไหมว่าต้นทุนในการทำกี่ไร่นะ5 ไร่
5 ไร่
5 ไร่นี่ในการใช้ ในการลงทุนไม่เกี่ยวกับ พวกท่อพวกอะไรนะ
เฉพาะ พวกปุ๋ยพวกอะไรเนี่ยนะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็มีปุ๋ยรองพื้น สารปรับปรุงดินรองพื้น 10 ลูก
สารปรับปรุงดิน ครับ ครับ
นะแล้วก็น้ำหมัก
ครับ
น้ำหมัก 3 สูตร
น้ำหมัก 3 สูตรเนี่ยน้ำหมักเนี่ยเพิ่งใช้ไป
ครับ ใช้ขนาด1 ลิตรหรือ5
เนี่ย
ลิตร
เอามา5 ลิตรเลยแต่ก็หมดประมาณสักลิตรหนึ่ง
มาลิตรเลย
โอ
โอ
ลิตรกว่าๆ
้
้ยจะเก็บลูกอีกสี่ห้าวันนี่แหละ
ได้นะ ลิตรกว่า
พี่น้องเอ๋ย5
หมด
ลิตรยังใช้
ๆใช้น้อยใช้น้อยมาก
อืม
ก็ใช้แค่100 ซีซี
ใช่
ช่วงแรกใช้50
อ่า
ครับ
ฉีด50มาสองครั้งสองครั้งแล้วมาขยับมันเป็น100
ครับ
ครับ
ครับ นี่ถ้าเกิดขยันกว่านี้นี่พี่น้องคงจะเห็นว่าลูก
ก็คือ อืม
น่าจะ
ครับ
ได้ผลผลิตเยอะกว่านี้เนาะ
ใช่
ขนาดนี้นี่ทดลอง
ประมาณกี่บาท
ทดลองทดลอง ก็ตีให้กลมๆเลยนะที่เอาของจานมาก็ ไม่น่าจะเกิน3-4 พัน
ไม่น่าจะเกิน 3-4 พัน
ใน5 ไร่นี่นะ
5 ไร่นี่นะ
5 ไร่นี่เนี่ย
เอ้ยแล้วเรามาก่อนครับ
โอ้โหมาก่อนเยอะเลย
หลักหมื่นไหม
ไม่ได้อวย
ไม่ได้อวย
ถามจริงๆนะนิด
จริงๆ จริงๆเลยถามแม่บ้านดูก็ได้
นี่พี่น้องดูทั่วประเทศนะ
<laughs> จริงๆ
อันนี้เปล่าอยู่เจาะแล้วเจาะเจาะแล้ว
แล้วพี่น้องดูทั่วประเทศนะ
<laughs>
ครับ
จริงๆจริงๆก็จะมีแบบอย่างปุ๋ยเคมีที่อันนั้นคือว่าเราก็ปกติอยู่แล้ว
แล้ว ครับ
ครับครับ
แล้วก็ ปุ๋ยเกรดที่ซื้อมา
ครับ ครับ
ก็เอามาเพื่อผสม
ผสม ครับ
ครับ
ผสมแล้วก็ใช้น้อยกว่าเก่า
หมดกิโลไหมเนี่ย
อ๋อ
หมดกิโลไหมไม่หมดถึงโล
ไม่หมดถึงโล
ไม่หมดถึงโล
<laughs> ต้องบอกนะไม่
เคมีเลยนะ
เคมีเนี่ย
เจ็ดไม่ถึงโลแน่
ไม่ถึงโลปุ๋ยเกรดอ่ะ
พี่น้อง
ก็500 ซีซีใช้ปุ๋ยเกรดประมาณสัก10
อ่า
ช้อนแล้ว
อ่า 10 ช้อน
ก็คลุกเคล้าแล้วก็หมักเข้าไว้
ถามจากใจเลยนะ มันดีไหม
โอ้โหดีมากเลยละ
ดีมากเลย
ดีมากเลย
มันดียังไงนะนิด
ก็เนี่ยอย่างเห็นเห็นอยู่เนี่ย
อย่างเห็นเห็นนี่นะพี่น้องดูเอาแล้วกัน
<laughs> อย่างเห็นเห็นเลยเนี่ย
พูดไปหัวเราะไปนี่มันมาจากใจ
โอ้โห
คือ
จริงๆ
คือถ้าไม่ดีก็ไม
ไม่กล้าอวด่
กล้าอวดใช่
นี่บอกว่าได้เลยว่าอวด
อืมใช่ก็เลยว่าอยากให้อาจารย์เห็น
ครับ
ครับ
ก็เลยว่าส่งภาพไปให้อาจารย์นี่นะคือผลงานของอาจารย์แล้ว
ผมดูทุกวันนะครับที่อาจารย์
ครับ
<laughs>
ส่งรูปมาให้ผมส่งให้บ่าว
โอ้โหนี่ก็
นี่ยังแอบเอาไปฉีดข้าวเลยนะ
ยุทธด้วย
ฉีดข้าวแต่เกี่ยวไว้หมดแล้วฉีดข้าว
เอาไปใส่ข้าวด้วย
<laughs> โอ้โห
น้ำหนักดีน้ำหนักใช้ได้เลยละ
ครับ
ครับผม
อ่า
แล้วคาดว่า5 ไร่นี่ผลผลิตตามที่นานิดมองเห็นนี่
จากประเมินนี่พัน
จะประเมินประมาณสักกี่กิโลดี
ตอนนี้
จากสูตรที่เราใช้นี่
ให้เอาคร่าวๆนะเอาแบบหลักเอาแบบกลางๆเลยนะไม่ต้องนั่นมาก
ครับ ครับ ครับ
ก็ประมาณสัก3 ตันต่อไร่
3 ตันต่อไร่มี5 ไร่
3 5 15
เท่าไหร่
15 15 ตัน
15 ตัน
เอากลางๆนะ
กลางๆกลางๆ
กลางๆตอนนี้ ไอแตงโมกิโลละเท่าไหร่
ต้องถาม
ในนี้แถวนี้
เจ้าของ
ก็แตงใหญ่9 บาท
แตงใหญ่
9 บาท
ครับ
พี่น้องคูณเอา นะครับพี่น้องคูณเอานะ
นี่บอกกลางๆนะ
ครับผม
โอ้แล้วมันมีที่สองไหมคิดว่านะนี่ตรงนี้ มันไม่ใช่มีแค่รุ่นเดียวผมมองแล้ว
ก็มีอาจจะมีมั่งปลาย
ครับ
ครับ
แต่คงไม่มากแต่ว่าเพราะเราทำแตงใหญ่
นานิด
แตงใหญ่เยอะ
ถ้าพี่น้องที่ปลูก แตงโมหรือว่าปลูกพืชทุกชนิดแล้ว ลดต้นทุนได้เหมือนนานิดเนี่ยนานิดว่า จะเป็นยังไง
มันเป็นอะไรที่มันดีมากเลยนะ
ครับ
ก็อยากจะให้เกษตรกรเนี่ยที่ทำอย่างเงี้ย
ครับ
เราลองเปิดใจดูมั่งว่า
อืม
ถ้าว่าไม่ทั้งหมดก็ลองนั่นดูลองแบ่งที่ดู
ครับ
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 ว่าเอามาทำอย่างนี้สักไร่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็เปรียบเทียบกัน
ครับ
ดูซิว่าอันไหนมันดีกว่ากันลดต้นทุนได้มากกว่ากัน
เหมือนที่นานิดเคยสงสัยว่าเอ้ยมันจะดีจริงหรือเปล่ามันจะวิเศษขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ใช่
และตอนนี้มันก็คือ
ผ่านมา45 วัน
สรุปแล้วว่า
มันดีจริงๆมันไม่ใช่ทางเลือกนี่แหละคือทางรอด
มันดีจริงๆ
โอ
ถูกโอ้โห
้
นี่เป็นทั้งทางเลือกและทางรอด
เพราะว่า
นะผมว่านะ
ใช่
ขนลุกแล้วครับ
เออ
พอเราทำอะไรสักอย่างเราก็ต้องการลดต้นทุนให้มากๆ
ครับ
ครับ
เพราะราคาไม่แน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นั่นเนี่ย
อันนี้ก็จะสื่อถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับนี่คือทางรอด
ครับ
เราไม่
ทั้งทางเลือกและทางรอดพี่หนึ่ง
ทางเลือกและทางรอด
ใช่
ใช่ครับ
แล้วจะเลือกอย่างนี้ไปตลอดไหมเนี่ย
ตลอดเลยครับ
ตลอดเลย
โอ้อีกแค่5
ตลอดเลย
วันจะตัด
ตลอด
คงไม่มีอะไรผิดพลาด
แล้วอย่าง ที่อาจารย์บอกว่าคือมันสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด
ทุกอย่างทุกชนิด
ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ป่านะมันสำปะหลังอ้อยรวมถึงไม้ตระกูลเถาตระกูลเครือ
พืช
นี่
นะครับ
ล้มลุกต่างๆ
อันนี้ขาวต่อไปเนี่ยขาวต่อไปเนี่ย
ครับ
จะไปใช้กับข้าวโพดด้วย
เอาเตรียมเรื่องลงข้าวโพดอีกแล้ว
เพราะว่าทำข้าวโพดด้วยทำนาทำข้าวโพดแล้วก็มาทำพวกนี้อันนี้ถือว่าเป็นพืชเสริม
โอ้โห ครับ เป็นพืชเสริม
พืชเสริม
พืชเสริมพี่น้อง
นะ
ไร่หนึ่ง3 ตัน
ไหล3 ตัน
มี5 ไร่
15 ตัน
เพราะ
15 ตันเป็น
กลาง
เพราะมัน
กลางๆ
ใช้เวลาแค่2
ๆผมว่า
เดือน
20 บวก
อ๋อใช้แค่2 เดือน
พิยุทธ
นะ
เราไม่เล่นกันพนันคิดว่า20บวกไหม5 ไร่
ขึ้นผมว่าขึ้น
ขึ้นนี่แล้วครับเพราะว่า
เอาเราตีกลางๆกันเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวก็
วันนี้คือเรามาได้พูดคุยกับนานิดนี่ท่านพูดไปแล้วก็ยิ้มไปด้วย
ครับ
สนุกไปด้วยนั่นก็คืออย่างที่นานิดบอกว่า
ครับ
สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรเห็นผลผลิตแล้ว นะนั่นก็คือการลดต้นทุน
ใช่ครับ
นะสำคัญที่สุดนะครับ
แล้วอย่างที่ดีที่สุดก็คือสุขภาพเรา
โอ้
สุขภาพเรา
แล้วก็สุขภาพลูกค้าด้วย
ใช่
ที่นำไปทาน
นั่นแหละนั่นแหละ
นานิดถ้านานิดบอกกับลูกค้าว่าแปลงเนี้ย เราทำเป็นแตงปลอดภัยเนี่ยถ้าลูกค้า ได้ยินจากปากเราแล้วก็ได้ยินในสื่อที่เราออกมาในสื่อเนี่ย คนที่ซื้อลูกค้าที่ซื้อไปรับประทานเนี่ย
ครับ
อันนี้คิดว่าเขารู้สึก
ก็เขาน่าจะว่าดีใจนะที่
ดีใจเนาะ
ได้บริโภคของเราเนาะแล้วเราก็ดีใจด้วยว่า
ครับ นี่
เราทำของที่ดีที่สุดเนี่ย
ครับ
ปลอดภัยที่สุดเนี่ยให้กับลูกค้าไปบริโภค
เพราะ เราเป็นหลักเนาะเราก็อยากกินของที่ปลอดภัยเนาะ
ใช่ นั่นแหละเหมือนเราซื้อของจากที่อื่นมาเราก็อยากกินของปลอดภัย
อ๋อ เดี๋ยวพี่น้อง
ของดี
นะครับ ให้ดู
ก็ดีใจแทนพี่น้องประชาชนในโซนนี้นะครับที่จะได้แตงโมปลอดภัยนะครับเพราะว่า
ครับ
ครับ
ควบคุมการผลิต อย่างดีนะครับโดยนานิดเคยทำแล้วเคมีก็เคยทำมาแล้ว
ครับ
ทำมาหลายรอบจนวันนี้
อืม
เกือบจะตกผลึกแล้วเหลืออีกไม่กี่วันนะครับการใช้
ครับ
อินทรีย์คู่กับเคมีประยุกต์
ครับแล้วเมื่อไหร่จะได้เก็บครับนี่
ก็ประมาณสิ้นเดือน
สิ้นเดือน
สิ้นเดือน
แล้ววันนี้ผมกับเกษตรกล้วยมาจะได้ชิมไหมนี่
เดี๋ยวชิมแตงที่ <laughs> แตงนี้มันยังไม่แก่ดี
สีชมพูนะ
เออ
อ่านี่ตามที่พี่น้องเห็นนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากมาเยี่ยมชมหรือว่าอยากพูดคุยได้เนี่ยสามารถติดต่อหรือมาเยี่ยมชมได้ไหมครับ
ครับ
ได้เลยครับ
บอกพิกัดอีกครั้งหนึ่งครับผม
บ้านโคมควิดหมู่ที่1
ครับ
ครับ
ตำบลสำโรงชัยอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
ครับผมหรือไปไม่ฮอดจอดไม่ถึง
เบอร์โทรครับ
อยากพูดคุยด้วยปรึกษา
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับ ครับ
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 081-173-0097
ครับ
ครับผมสุดท้ายครับอยากให้นานิดฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องหน่อยครับผมเชิญครับ
ครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่มีอาชีพปลูกแตง
ครับ
แตงโม
ทุกท่านเนาะแตงโมนะครับ ไม่ว่าเป็นมืออาชีพหรือมือสมัครเล่น
ครับ
แนวทางนี้แหละครับเป็นแนวทางที่คิดแล้วว่าน่าจะดีที่สุด
ครับผม
เพราะว่าเราประหยัดต้นทุนปลอดภัยในชีวิตของเราด้วย
ครับผม
ครับเราก็อยากจะสื่อสารฝากตรงนี้ให้นะเป็นกำลังใจทุกท่านที่กำลังทำ
ครับผม